ทุกคนวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราไปฉีดวัคซีน ฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมข้าวของมากมายนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีน แล้วก็คิดว่าจะทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าการฉีดวัคซีนของซิโนฟาร์มเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างตั้งแต่ลงทะเบียนเลย เพราะว่าเขาบอกว่าประชาชนเนี่ยลงไปได้ใช่ไหม แล้วเราก็เป็นในส่วนของหน่วยงานก็เลยลงได้นะ งั้นวันนี้เดี๋ยวตามกันไปเลย คืองงมากวันนี้คือวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ 5,400 กว่าคน เยอะมากเลยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในการ สู้กันไปด้วยกัน ขั้นตอนการเตรียมตัวของเราตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนาะมาคุยกันให้ฟังนิดนึง เราก็พยายามดื่มน้ำให้ได้เยอะที่สุด คือเป็นคนใช้กระบอกน้ำดื่มน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากเขาบอกว่าให้ได้แบบ 2-3 ลิตรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยต้องไปใช้น้ำแบบ เขาเรียกใช้ขวดน้ำที่ บรรจุน้ำ2 ลิตร ซึ่งเมื่อวานเราทำไปได้ประมาณ 2 ขวด ก็ 4 ลิตรนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจไว้ว่าก่อนจะถึงการฉีดเนี่ย เราจะกินให้ได้อีก 1 ขวด แล้วก็ โรงพยาบาลที่เราเลือกลืมพูดกันตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ส่วนโรงพยาบาลที่เราเลือกฉีดกันก็คือโรงพยาบาล MedPark ค่ะ โรงพยาบาลใหม่ วัคซีนใหม่ มาแม่มาดูกันว่าขบวนการต่างๆ มันจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะแวะรับ ทีมเราน้องๆอีก2คนนะคะ สวัสดีค่ะอัดคลิปก่อน <laughs> สมาชิกเพิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้อีก2ค่ะ
A few inches later.
ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ จอดรถ แล้วก็เดินลงมาที่ชั้น G ไปดูกันค่ะ
Moments later.
ตอนนี้พวกเราทุกคนก็ได้ฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เร็วมาก
เร็วมากพี่เอ๋คือแบบ หายใจไม่ทันเลยแป๊บเดียวเอาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้แคทรีวิวดีกว่า wrap up ให้ฟังหน่อยว่า ตั้งแต่มาถึงเราทำอะไรกันบ้างใช้เวลาไปประมาณกี่นาทีบ้าง
ค่ะ ค่ะก็มาถึงเราก็จะต้องเหมือนลงทะเบียนข้างหน้าก่อน ก็ยื่นบัตรประชาชนก็ถามมาจากบริษัทอะไรเพราะเราฉีดของซิโนฟาร์มก็จะเป็นขององค์กรบริษัท ค่ะก็มีให้ลงทะเบียนว่าเราเคยมีประวัติอะไรต่างๆไหมมีไข้มีไอมีติดมีใกล้ผู้ติดเชื้อโควิดอะไรอย่างนี้บ้างไหมก็พอเข้ามาถึงเราก็มานั่งรอ ตรงข้างหน้านะคะเราก็
ใกล้ผู้ติดเชื้อไหมก็คือผู้ติดเชื้อมาด้วย
<laughs> ผู้ติดเชื้อมาด้วย <laughs> แต่ว่านานมาแล้วอันนั้นนานมาแล้ว2-3 เดือนแล้ว มาถึงเขาก็จะวัดความดันเราวัดความดันเราก่อนวัดอุณหภูมิอะไรปกติ ก็นั่งรอประมาณ15 นาทีก็เรียกเหมือนเช็คประวัติอีกรอบหนึ่ง ค่ะแล้วก็พอเช็คประวัติเขาก็จะถามน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ให้เราอ่านเหมือนเป็นข้อตกลง9 ข้อของเขานะจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างแต่ว่า ก็นั่นนะ <laughs> แล้วก็จะได้เอกสารมาเป็น paper เอกสารมาแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ แล้วเราก็มานั่งรอกันประมาณ 10 นาทีได้10 นาทีได้แล้วก็ เรียกเข้าห้องฉีดค่ะ ซึ่งการฉีดเร็วมากเร็วแบบ
2 นาทีเสร็จ
งงมากวันนี้ได้มาหนึ่งเข็มค่ะ
โชว์ค่ะโชว์เราต้องโชว์เราได้ฉีดแล้วเราโชว์
ได้มาหนึ่งเข็ม
ปลอดภัยนะคะจ้างสิคะจ้าง
คือ คือไม่เจ็บเลยเอาจริงๆคือไม่รู้ตัวด้วยซ้ำกำลังคุยกับพี่เขาอยู่ว่าเออขออนุญาตถ่ายรูปแบบถ่ายเก็บเป็นหลักฐานได้ไหมก็คือปุ๊บอ้าวเสร็จแล้วก็นี่ค่ะได้มาแล้วเรียบร้อย
จริง เร็วมากแล้วรู้สึกว่าโรงพยาบาลสะอาดเนาะพูดถึงโรงพยาบาล่เมดปาร์ครู้สึกว่าสะอาดใหม่มากบริการก็โอเค
เข้าเร็วมาก ใช ใช่ไม่คิดว่าเป็นโรงพยาบาลด้วยตอนแรกคิดว่าเป็นแบบตึกอะไรนะตึกนึกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าแบบโอเคมากค่ะก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่รู้สึกว่าเขาบริการ ดีด้วย
ระบบจัดการค่อนข้างดีเนาะเราไม่ต้องไปนั่งแบบตรวจอุณหภูมิย้ายหลายๆที่เขาเข็นมาเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เขาบริการดีใช่ค่ะ
มาแบบ จัดการเรา ถึงที่ดีมากค่ะ
ปัง
ก็เท่ากับว่าวันนี้พวกเรา หลายๆคนในบริษัทละกันค่ะก็ได้มาฉีดล็อตแรกแล้วนะคะกับชิโนฟาร์ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มั่นใจได้ว่าเราปลอดภัยพร้อมกลับมาทำงานพร้อมเต็มที่ค่ะอยากจะกลับมาทำงานในเร็ววันนี้แล้ว
ค่ะ อยากมากๆแล้วค่ะตอนนี้ <laughs>
จบค่ะวันนี้
โอเค
ตอนนี้ก็คือสมาชิกนั่งรอนะคะ <laughs> เสร็จสิ้นขบวนการ
ไม่ได้ฉีดค่ะพอดีมีภูมิมาอยู่แล้วค่ะ
คนนี้ภูมิดีนะคะก็เลยไม่ได้ฉีดวันนี้
ก็เลย ต้องรอให้ภูมิลดก่อนนะคะ
เกิดอะไรขึ้นกับเราคะ เราเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมคะตะกี้นี้
อ๋อ เราได้รับวัคซีนมาแล้ว เป็นเชื้อแบบมีชีวิต
และยังคงอยู่นะคะ
เราก็เลยต้องเสียสละให้คนอื่นที่ยังไม่มีภูมิฉีดก่อน เราก็ต้องรอไป 90 ถึง 120 วัน
เราไปค่ะ